ขณะนี้กำลังอยู่กับท่านประธานที่ปรึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีท่านอาจารย์กว้างรอบคอบ จะรบกวนท่านอาจารย์เล่าถึง ความก้าวหน้าของการพัฒนา ภูมิสถาปัตยกรรมของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ว่าดำเนินการเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก่อนอื่นนะก็คือ
ครับ
หลังจากน้ำท่วมมาแล้วเนี่ยนะมันสิ่งที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจะต้องทำนั่นคือ
ครับ
การ protect มหาวิทยาลัยไม่ให้มีน้ำเข้ามาท่วมอีก
ครับ
นั่นก็คือทำ retaining wall รอบมหาวิทยาลัยเลยพร้อมกับทำประตูน้ำเข้าออกนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ ครับ
และก็ตัวนี้มันจะโยงไปยังทำให้มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยที่ green and clean
ครับ
ก็หมายความว่าจะทำให้ ระบบน้ำต่างๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยสะอาดตลอดเวลานะครับ ห้องน้ำห้องส้วมต่างๆ ต้องเป็นมาตรฐานสากลนะครับ อันนี้เป็นความคิดที่ผมได้นำเสนอต่อทางท่านอธิการบดีทางประธานมหาวิทยาลัยแล้ว ซึ่งทางท่านมหาวิทยาลัยก็บอกว่าเป็นความคิดที่ดีมากที่เราจะต้องทำเพราะอยากจะให้เป็นมหาวิทยาลัยตัวอย่างในเรื่องความสะอาดความเป็นแบบอย่าง เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศ รับการท่องเที่ยวทั่วโลกเป็นศูนย์การท่องเที่ยวโดยเฉพาะทางเอเชียเรา
ครับ
มันนักศึกษาที่จบนี้มันจะต้อง impose เอา ความสะอาดสะอ้าน ความสวยงาม ความ รักธรรมชาติเนี่ยเข้าไปในตัวเขาโดยที่เราเรียกว่า ครูที่ไม่ต้องสอนนะเขาเดินผ่านไปก็ต้องเห็นแล้วว่ามันสวยงามมันดีมันสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำห้องอาหารก็ต้องสะอาดสะอ้าน อันนี้เนี่ย ผมอยากจะทำให้เกิดกับนิสิตนักศึกษาตลอดจน ความรู้สึกนึกคิดของครูบาอาจารย์ทุกคนที่จะต้องเกิดขึ้น
ครับ
สำหรับการพัฒนาอาคารสถานที่นั้นเนื่องจาก มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะผมอยู่ทางราชการมานะการจะพัฒนาอะไรนะค่อนข้างที่จะต้องช้าราชการต้องเสนองบประมาณ ผ่านกระทรวงผ่านสภากว่าจะมาสร้างได้เนี่ยเราคิดวันนี้อีก 5 ปีจึงจะสำเร็จนะครับ
ครับ
แต่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยคิดวันนี้เนี่ยก็สร้างวันพรุ่งนี้เลยได้เลยนะครับวันตอนนี้
ครับ
เราพัฒนาไปอีกไกลนะอย่างอาคารชาญชัยอะคาเดียมเนี่ยเราลงทุนไปประมาณ600 ล้าน ก็เป็นอาคารที่เป็นต้นแบบที่สำคัญมากเป็นอาคารการกีฬาและอาคารที่ประชุมด้านวิชาการต่างๆได้ เราจึงเรียกว่าอาคาเดียมนั้นซึ่งมาจากคำว่า Academic และ Stadium รวมกัน
ครับ
ก็เป็นว่าชาญชัยอะคาเดียม ตรงนี้ท่านจะใช้ทำอะไรก็ได้ โดยมีขนาดที่ใหญ่โตที่สุดในประเทศไทยนะ
ครับ
ภายในจุคนเข้าไปประชุมถ้าจะพร้อมกันทั้งหมดก็ 15,000 คนนะครับ จะแข่งกีฬาภายใน indoor stadium เนี่ยได้ทุกชนิดเลยนะฟุตซอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลอะไรต่างๆได้ทุกชนิดนะครับ และก็ของเรานี่มีความเย็นฉ่ำอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 21 องศานะตามมาตรฐานของฟีฟ่าถ้าเป็นของฟุตซอล
อืมครับ อ๋อครับ
สมาคมวอลเลย์บอลของโลกเขานะครับต้องได้มาตรฐานนะครับ
ครับ ครับ
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า มหาวิทยาลัยเราประกาศว่าเป็นมหาวิทยาลัยมืออาชีพ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยมืออาชีพนี่จะแข่งกีฬาระดับอาชีพต่างๆ ต้องทำได้นะต้องทำได้แบบมืออาชีพ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็จะสร้างสนามฟุตบอลตอนนี้สนามฟุตบอลที่เป็นสนามฟุตบอลแท้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่แบบสนามศุภถ้าสนามศุภพัชราไสยเนี่ย มันจะเป็นสนามฟุตบอลประเภทที่รวมกีฬาทุกชนิดนะครับ
อ๋อครับครับ
เราเรียก main stadium นะครับ main stadium
ครับ อ๋อครับ
อันนั้น main stadium นี่จะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบในการแข่งขันฟุตบอล เพราะว่าจะมีกีฬา
ครับ
มีกีตา
อืม
มี track and field พวกนั้น
ครับใช่
ถ้ายังสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือสนามแอนฟิลด์ในอังกฤษนี่นะฮะ
ครับ
มันจะต้องเล่นเฉพาะฟุตบอลเท่านั้นนะฮะอย่างกีฬาอื่นจะเข้าไปไม่ได้
ครับ
ใครจะไปเข้าแทรกไม่ได้ เพราะฉะนั้นของเรานี่ได้คุยกับทางคุณไบรอันมาค่าจากทางช่อง 3 นะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมจะไปประชุมก้อนกันแบบก็ออกเสร็จแล้ว
ครับ
ซึ่งจะลงทุนประมาณ 700 ล้านนะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นสนามลักษณะคล้ายๆสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือสนามแอนฟิลด์ในอังกฤษนะครับคือเป็นสนามฟุตบอล
ครับ อ๋อครับ ครับ
ใช้แข่งขันฟุตบอลเท่านั้น soccer field
เท่านั้น ครับ
เป็น soccer field เพราะว่า
ครับ
ถ้าทำตัวนี้พับเนี่ยมันจะไม่เหมือนสนามศุภสนามรัชมังคลา เพราะอันนั้นเป็น
อ๋อ
main stadium หมายความว่าหลาย ๆ อย่าง อันนี้เรียก soccer stadium
ครับ
อันนี้ที่เราทำอันนี้ขึ้นมานี่ก็เพื่อที่จะให้เราเป็นศูนย์ ฟุตบอลโดยแท้นะ
ครับ
ฟุตบอลเลยนะ
ครับ
สำหรับ main stadium เราก็จะสร้างอีกต่างหาก แต่ตรงนี้เราต้องการให้เป็นมืออาชีพทางด้านฟุตบอลนะครับ มันเราต้องการให้เป็นมาตรฐาน อย่างเช่นว่าทีมเอซีมิลานหรือทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือ ทีมอะไรก็ตามแต่ที่มาแข่งฟุตบอล อันนี้เขาจะมาได้สบายใจ เพราะเป็นมาตรฐานของฟีฟ่านะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะไปประชุมวันนี้ก็คงจะสร้าง นอกจากนั้นเราก็จะสร้างอาคารเพิ่มขึ้นอีกก็อาคารมหาบัณฑิต เรามีอาคารดุษฎีบัณฑิตแล้วต่อไปเนี่ยอาคารถัดไปนี้จาก
ครับ
อาคารของท่านอาจารย์สถานีโทรทัศน์อาจารย์ไป
ครับ
ก็จะขึ้นอาคารอีกหลังหนึ่งเรียกว่าอาคารมหาบัณฑิตนะครับ อันนี้ขึ้นไปนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ที่ด้านหน้าเลยจากอาคาร
ครับ
กีฬาเล็กๆทางด้านหน้ามานี้เราจะสร้าง
ครับ
เขาเรียกว่า ศูนย์วิทยาบริการนะศูนย์วิทยาบริการขึ้นมานั้นอันนี้ซึ่งจะมีด้านการบริการด้านวิชาการต่างๆ
ครับ ครับ
ของนักศึกษาของเรานะครับมี Hall of Fame มีอะไรต่างๆ
ครับ
ก็ทยอยขึ้น นอกจากนั้นด้านสนามฟุตบอลเราก็ทำสนามสำหรับซ้อมขึ้นมาอีก 2 สนาม เพราะว่าเมื่อเรามี สนามฟุตบอลมาตรฐานแล้ว soccer stadium แล้วเนี่ย มันจะมีสนามเดียวไม่ได้ มันต้องมีสนามที่ฝึกซ้อมด้วยว่านักศึกษาเรามีเยอะเป็นหมื่นคนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีสนามฟุตบอลฝึกซ้อมขึ้นมาอีก 2 สนามนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ปรับพื้นที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนั้นก็จะมีติดกับ Soccer Stadium เราจะสร้างเป็นอาคารด้านการศึกษาด้าน บริหารธุรกิจ ซึ่งอาคารหลังนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆโรงแรมนะครับ คล้ายๆโรงแรม แต่เราทำมาตรฐานเป็นโรงแรมที่ได้มาตรฐานแบบ 5 ดาวนะครับ มันอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมและก็ขณะเดียวกัน จะมีด้าน ห้อง บริการด้านการเรียนด้านธุรกิจบริหารธุรกิจนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือทำโรงแรมมาแล้วครับ แต่ว่าเราจะให้นักศึกษาเราที่เรียนด้านการบริหารและจัดการการท่องเที่ยวการต่างๆเรียนที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำไปหลายอย่าง และที่สำคัญขณะนี้เนี่ยเราก็มีความคิดที่จะร่วมกับครุสภา เพราะทางมหาวิทยาลัยได้จัดที่ไว้ประมาณ 30 ไร่พระท่านชาญชัยได้จัดที่ประมาณ 30 ไร่ให้ ครุสภาเพื่อสร้างโรงพยาบาลครุสภาโดยจัดให้ฟรีนะครับ การลงมาลงมือก่อสร้างเป็นของครุสภา เพราะครุสภาเขาอยากได้ที่เพื่อจะสร้างอาคาร สร้างโรงพยาบาลครุสภาอันนี้เราก็จะ สนับสนุนในเรื่องสถานที่ให้นะครับโดยที่ที่สะดวกไปมา แล้วก็ด้านหน้าของมหาวิทยาลัยทางถนน ด้านริมคลองทวีวัฒนา ตอนนี้กำลังเกรดดินพัฒนานั้น คือจะสร้าง โรงเรียนสาธิตแบบอินเตอร์นะครับ สร้างโรงเรียนสาธิตตั้งแต่อนุบาลขึ้นมาถึงมัธยมนะครับ อันนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่สำหรับด้าน ทิศใต้เนี่ยที่ถมที่ไปแล้วประมาณ 17 ไร่นั้น อันนี้จะเป็นหอพักนานาชาติ เพราะว่าเรามีนักศึกษานานาชาติมาอยู่กับเรา โดยเน้นที่ตอนนี้ก็เน้นที่นักศึกษาจากจีนนะครับ นักจีนนี่จะมีนักศึกษามาอยู่กับเราประมาณ 500 คน ที่เขาจะให้มหาวิทยาลัยเรานี้เป็นศูนย์ทางด้านภาษาจีนของอาเซียน เพราะว่าอีก 3 ปีเราจะ ประเทศไทยเราก็จะเป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับมันก็จำเป็นอย่างยิ่งทางจีนเขามีความคิดไกลพอปั๊บคิดปั๊บเขาก็ทำเลย คือเขาจะให้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเป็นศูนย์ภาษาจีนของอาเซียนนะครับ โดยมาพักมาอะไรอยู่นี่ เพราะนั้นที่เราสร้างหอพักนี้ก็จะสร้างให้พักได้ประมาณ 2-3 พันคน โดยร่วมทุนกับทางจีนเขามาทำอันนี้นะครับ เพราะการพัฒนานี่ก็ต้องเป็นไปเรื่อยนะครับ เพราะถ้าจะพูดไปก็คงต้องยากเยอะมาก แต่ว่าต้องเรียนว่าเรามีที่ใน 600 ไร่เนี่ยยังจะทำอะไรอีกเยอะแยะท่านอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ